สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ อ้อพาเพื่อนๆมาดูต้นกกชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกกกชนิดนี้ว่า กกสามเหลี่ยมใหญ่ นะคะ ภาษาอีสานเขาจะเอิ้นว่าต้นผือ ผือก็คือว่าเขาจะเอาไปตำสาดเอาไปทอเสื่อนั่นเองเขาเรียกว่ากกทอเสื่อกกสามเหลี่ยมใหญ่ นะคะไอ้ที่เห็นเป็นช่อเป็นเม็ดๆนี่ก็คือเป็นช่อดอกที่แก่แล้วเริ่มที่จะติดเมล็ดเริ่มแก่นี่นี่นี่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนี่อยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของต้นกกทอเสื่อหรือต้นผือหรือกกสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยติดต่อมาที่อ้อได้นะอ้อจำหน่ายเมล็ดพันธุ์แล้วก็ถอนต้นส่งด้วยสาเหตุที่มันได้ชื่อว่ากกสามเหลี่ยมเนื่องจากว่าต้นมันเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมเอาเอาเอาเดี๋ยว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 เอาโน้มลงมาใหม่ เนี่ยค่ะเพื่อนต้นมันจะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมมันจะมีหนึ่งสองสามลำมันจะเป็นเหลี่ยมเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมใหญ่เพราะว่าลำต้นมันใหญ่สูงความสูงถ้าถอนออกมาก็น่าจะประมาณสองเมตรห้าสิบเซน นะคะแต่ถ้าเป็นกกสามเหลี่ยมเล็กหรือหญ้าตะกับเวลาที่เราสังเกตเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่ว่ามันจะเล็กกว่านั่นเองใครที่สนใจอยากจะได้พันธุ์ต้นผือ นะคะลูกค้าโทรหาตลอดเวลา ต้นผือหรือว่ากกสามเหลี่ยมใหญ่ ติดต่อที่ศูนย์แปดเจ็ดค่ะหกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์เก้า อังสราศูนย์เก้านะคะเพื่อนๆกับต้นผือขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ